หัวหน้างานต้องทำอย่างไรที่พนักงานขายไม่กล้าปิดการขาย ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับพนักงานขายที่เป็นมือใหม่นะคะ คือหนึ่งเราจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานใหม่นะคะว่าการที่เราจะขายสินค้าได้นะคะ อย่ากลัวและอย่าเกรงใจลูกค้านะคะ เป็นการกระตุ้นให้น้องมีความมั่นใจในตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่สองนะคะ ควรจะต้องโคชชิ่งอย่างใกล้ชิดนะคะ มีการฟังไฟล์เสียงน้องและพาน้องนะวิเคราะห์ไฟล์เสียงตัวเอง ให้รับรู้ถึงสัญญาณการซื้อและจังหวะไหนควรจะต้องนำเสนอแบบปิดการขายได้ เรื่องที่สามนะคะ ฝึกทำอยู่บ่อยๆ ดูแลใกล้ชิด โดยที่หัวหน้างานนั้นจะต้องคอยมีระบบฟังเสียงน้องพูดคุยกับลูกค้าได้ และก็มีการกระตุ้นน้องจังหวะไหนที่ควรจะต้องปิดการขายแล้ว ก็ควรจะต้องมีวิธีการที่จะต้องสื่อสารกับน้อง ว่าจังหวะนี้ให้พูดปิดการขายได้เลยค่ะ